สวัสดีครับ วันนี้ สี่สองห้า degree จะมารีวิวลำโพง Bluetooth Sardine A หก ลำโพง Bluetooth ที่เสียงดีมากน่าใช้ พร้อมความสามารถกันน้ำด้วยครับ ลำโพง Sardine เป็นลำโพงที่หน้าตาดีและได้รับคำชื่นชมมากมายจาก อเมซอน ดอท คอม และโด่งดังเรื่องคุณภาพที่เหนือชั้นเกินราคาครับ ดีไซน์จะเป็นกระบอกสี่เหลี่ยมเน้นพกพาสะดวก ด้านในเป็นพลาสติกพร้อมขอบยางช่วยกันกระแทกด้านนอก ช่วยกันมุมกันขอบ ลำโพงจะมีมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี สี่สี่ กันฝุ่นละอองขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง มิลลิเมตรได้ กันละอองน้ำละอองฝนแบบเบาๆทั่วไปได้ครับ แต่กันฝนแบบหนักๆไม่ได้ รวมถึงไม่สามารถแช่น้ำได้ด้วย ดังนั้นความสามารถช่วยป้องกันกระแทกและกันละอองน้ำ จึงเป็นลำโพงที่เหมาะกับการใช้งานภายนอกสำหรับไลฟ์สไตล์แบบ outdoor ครับ ก่อนใช้งานที่ต้องเจอละอองน้ำ ต้องเช็คสภาพแผ่นยางของพอร์ตลำโพงให้ปิดสนิทด้วยนะครับ ตัวลำโพงมี mic ในตัวสามารถใช้เป็น speaker ได้ ซึ่งบอกเลยว่าเสียงดีมาก คมชัด คุยได้สบายชัดเจนโดยไม่ต้องตะโกนครับ สำหรับเรื่องคุณภาพเสียง ตัวลำโพงจัดว่าเสียงดังในระดับที่ดีครับ สมศักดิ์ศรีกับขนาดไซส์ตัว คือพอที่จะใช้ outdoor หรือฟังกันเป็นกลุ่มก็ได้ครับ ไม่ได้ดังเวอร์อลังการนะครับ เพราะจุดเด่นตัวนี้เราว่าเด่นเรื่องคุณภาพเสียงมากกว่าความดังครับ สาเหตุที่ สี่สองห้า จัดลำโพงตัวนี้เข้าร้านมา เพราะคุณภาพเสียงโดยเฉพาะเลยครับ เป็นหนึ่งในลำโพงที่เราว่าเสียงดีมากๆสำหรับราคานี้เลย ลำโพงนี้โดดเด่นเรื่องเสียงใสและเสียงเคลียร์ครับ เสียงนักร้องโดดเด่น เสียงดนตรีคมชัด รายละเอียดครบถ้วน เน้นใสๆออกไปโทนนุ่มๆ ฟังแล้วสบายๆ เพราะๆครับ เบสจะมาเป็นลูกลงลึกไม่กลบดนตรีอื่นๆครับ เล่นอยู่ด้านหลังยังได้ยินชัดเจน แต่รายละเอียดดนตรีอื่นๆจะโดดเด่นกว่าครับ เสียงดนตรีจะมีมิติกว้างทำให้ฟังแล้วเสียงไม่อุดอู้อยู่แต่ลำโพง แต่เสียงเครื่องดนตรีจะลอยออกมาครับ ยังไงมาลองฟังเสียงกันได้เลยครับ แนะนำระหว่างดูคลิปรีวิวให้ใส่หูฟังเพื่อจะได้สังเกตเสียงเบสของลำโพงนะครับ
P P A P. I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen. I
อ่อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิต
แต่ดูรวมรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายจน
And you, War Chief, you will take the fell, and you will become stronger than any orc has ever been. And when the fell has remade you, you will crush the small thief. Now claim my new world.
ลำโพงจะอยู่ได้ หกถึงแปด ชั่วโมงกับแบตเตอรี่ในตัว สี่พัน มิลลิแอมป์ การเชื่อมต่อ Bluetooth ให้กดค้างที่ปุ่ม power จนไฟสีฟ้ากระพริบ และเปิดสมาร์ทโฟนหาชื่อ A หก และกดเชื่อมต่อได้เลยครับ ดังนั้นใครที่มองหาลำโพง Bluetooth ราคากำลังดีเน้นเสียงดีกันน้ำได้ด้วย โดดเด่นเรื่องเสียงนักร้องเสียงใสรายละเอียดดีมีเบส เน้นฟังสบายๆโทนนุ่มๆ สี่สองห้า แนะนำ Sardine A หก ตัวนี้เลยครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้า degree ดอท คอม ครับ